เข็ดแล้ว นางเอกไซซ์มินิ ลั่นรักครั้งใหม่จะค่อยๆเดินอย่างมั่นคง ความรักคู่นี้ถูกเชียร์สนั่นอีกหนึ่งนางเอกสาวไซซ์มินิ มากฝีมืออย่างมิน-พีชญา วัฒนามนตรี เราจะเห็นผลงานมากมายหลากหลายด้านเรียกได้ว่างานในวงการบันเทิงก็ปังและก็มีธุรกิจส่วนตัวอีกด้วย งานลงตัวขนาดนี้สำหรับเรื่องความรักก็หัวใจสีชมพูสุดๆที่ได้เผยภาพสวีทหนุ่มปริศนา ก่อนหน้านี้หลายคนเข้าใจผิดเป็นพระเอกสุดฮอตวินเมธาวินจนกระทั่งสาวมินออกมาบอกว่าไม่ใช่และขอโทษหนุ่มวินทำให้ถูกโยงสำหรับรักครั้งนี้สาวมินเปิดใจผ่านวันบันเทิงบอกว่าความรักครั้งนี้ให้เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยเป็นค่อยไป ขอบคุณทุกคนที่เชียร์และเป็นกำลังใจให้ตนเป็นคนจริงจังกับความรัก ถ้าใช่ก็ก้าวสเต็ปถัดไปแต่ก็ไม่รีบ หนุ่มคนนี้เป็นเพื่อนกันมานานแต่ยังไม่ขอเปิดเผยข้อมูลมากกว่านี้ ครั้งนี้จะไม่วิ่งเร็วและหกล้มแล้วจะค่อยๆเดินอย่างมั่นคง